ครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับหนุ่ยซ่า Channel
ทำไม่เป็น
วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ เป็น Printer Brother DCP-J100 นะครับ ไปลุยกันเลยครับผม มา ก่อนด้วย ก่อนอื่นนะครับ ถอดน็อต ถอด panel ออกก่อนนะครับ มีน็อตอยู่3ตัว panel ออกก่อนนะ อันนี้เอาแท้งออกก่อนก็ได้ ถอดแท้งออกก่อนนะครับ อ้าว ยังไง วิธีถอด panel นะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงข้างใต้ครับเราต้องเสียบไขควงเข้าไป แล้วก็ มันจะ มีรูให้เสียบอยู่ตรงนี้ครับเราเสียบไขควงเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมา แล้วก็จะมีสลัก อยู่ใต้นี้ครับ 1 2ตรงนี้อีก1นะครับ เรียบร้อยครับอันนี้ออก ต่อไปก็หมุนน็อต น็อตอยู่ข้างหน้า3ตัว แล้วก็ ถอดฝาครอบนะครับ ฝาครอบสายแพรสแกนเนอร์ <coughs> งัดขึ้นมา มีสลักอยู่ตรงนี้ครับ ดันเข้าไป แล้วก็ถอดสแกนเนอร์ครับ สแกนเนอร์ นะครับจะมีที่ให้กดอยู่ตรงนี้กดดันเข้ามา ก็ยกขึ้นได้เลย ถอดสาย แก้ว จะมีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับ ข้างหลังอีกหนึ่งครับ ต่อไปก็ถอด ฝาหลังออก นี่ครับถอดวิธีถอดฝาหลังจะมีสลักอยู่ตรงนี้ดันเข้าไป ดันเข้าแล้วก็งัดออกเลย ใส่เซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ต่อไปก็ยกฝาครอบขึ้น ซับหมึกนี่
มีแต่ไม่ได้เสนอเลย
โอ้โหมันก็ไม่แกะดู <laughs> เต็มมาแกะเลย
ไม่รู้ว่าเสนอไปหรือเปล่า
เอามาเลยเปลี่ยนเลยมันแล้ว
ครับ หนึ่งสองสาม
ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล่องซับหมึกด้วยนะครับเปลี่ยนกล่องซับหมึกกับเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ ใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ล้น กล่องซับหมึกนะครับกล่องใหม่ใส่เข้าไปแทนเลย ก็ ขาดทุนนิดหนึ่งขาดทุนนิดหนึ่ง วิธีเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับแล้วก็ หมุนตัวเซ็นเซอร์ครับ หมุนลงมาข้างหลังแล้วก็ สไลด์ออกมาด้านข้างครับ แล้วก็ถอดฝาครอบ พิมพ์ออกนะครับตามจุดเลยครับ งัดขึ้นตามจุดลูกศรเลย เสร็จแล้วก็ถอด ตัวคาลิเบตออกนะครับ ถอดเลือกไปไว้ ต่อไปก็ตัวครอบเซ็นเซอร์นะครับ ดัน แล้วก็ยกขึ้นเลยครับ ปลดสายพานครับ แล้วก็เลื่อนหัวให้มาตรงร่องนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้น นะครับ สายพานถอดออกเลยเพราะว่าเราจะใส่เข้าไปในหัวพิมพ์ตัวใหม่ เดี๋ยวนะ เราต้องใส่แท้งกลับเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราจะใส่แท้งกลับเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาเราถอด สายเดี๋ยวหมึกมันไหลกลับ แล้วก็จะมาเลอะตรง เราก็ถอดเลย ถอดก็ดึงออกเลยครับง่ายๆ นะครับเวลาเราถอดมันจะไหลกลับถ้าเราไม่ใส่แท้งมันก็จะมาเลอะอยู่ตรงนี้ นะครับหัวพิมพ์ใหม่ ก็ใส่กลับคืนเข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยแน่นดีต่อไปก็ใส่สายพานคืน สายพานก็ใส่ตามร่องเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวพิมพ์กลับลงไปเหมือนเดิม สายพานเราจะจัดอย่างนี้นะครับ เวลาใส่มันจะง่ายต่อการใส่เวลาใส่หัวพิมพ์คืนแล้วก็ เอาเนี่ยครับมันจะมีสลักข้างหลัง2อัน เอาให้มันมาเกาะกับตรงนี้ก่อน นะครับเกาะปุ๊บเกาะด้านหลังเสร็จปุ๊บเราก็วาง นะครับวางให้ตรงร่องเสร็จแล้วก็เลื่อนมา แล้วเราก็ใส่สาย พานกลับเข้าไป เรียบร้อยครับต่อไปก็ใส่คาลิเอตคืน ก็กดล็อก เสร็จแล้วก็ใส่สายแพร เสียบสายแพรคาเรียเสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้จะเป็นตัว ครอบเซ็นเซอร์นะครับ ตัวกันเซ็นเซอร์เราก็เสียบลงไปตรงร่องนี้ครับ แล้วก็ดันปุ๊บ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมาป้องกันเซ็นเซอร์ไม่ให้ชนกันครับระหว่าง ตัวเซ็นเซอร์สองเส้นนี้ โอเคครับเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ฝาครอบปิดเลย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนหัวพิมพ์เดี๋ยว เราจะมาประกอบเครื่องคืนแล้วก็ทำการ test ดูนะครับ ร้อยครับสำหรับการถอด เปลี่ยนหัวพิมพ์ถอดประกอบเปลี่ยนหัวพิมพ์แล้วก็ตัวกล่องซับหมึกนะครับ อันนี้หัวพิมพ์เดิมแล้วก็กล่องซับหมึกที่เราเปลี่ยนออก เดี๋ยวผมจะมา test อีกทีหนึ่งนะครับมา cleaning แล้วก็ test อีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะทำการ test นะครับ เราต้องใส่รหัสหัวพิมพ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่รหัสหัวพิมพ์ด้วย รหัสหัวพิมพ์จะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสหัวพิมพ์ตัวเดิมที่ผมถอดออกนะครับ ให้เราจดไว้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ ต่อด้วยตัว ALR นะครับ รหัสนี้เราจดไว้ก่อน ครับผม เสร็จแล้วขั้นตอนการใส่หัวพิมพ์นะครับ เราต้องเข้า maintenance mode ก่อน ให้เรากดปุ่ม เมนูโมโนและกดลูกศรขึ้น 4 ครั้งครับ นะครับ ตัวเครื่องก็จะเข้า maintenance mode เสร็จแล้วให้เรากดตัวเลขนะครับ เลื่อนลูกศรนะครับ เลื่อนลูกศร เลื่อนลูกศร กดตัวเลข 6 ครับ กดโอเค 6 8 2 5 8 0 ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว หน้าจอก็จะขึ้นเป็น รหัสตัวเลขที่เราถอดออกนะครับ ALR แล้วก็ตามด้วยตัวเลข เสร็จแล้วจึงเราจะใส่รหัสใหม่เข้าไปนะครับ รหัสใหม่ที่เราจดไว้เราก็เลื่อนหาเลยครับ 5 5 8 4 0 1 0 4 0 1 0แล้วก็ 7 5 5 8 5อ๋อใส่ ถ้าเราใส่ไม่ครบนะครับ จะกดเนี้ยครับ กดลูกศรเลื่อนกลับได้ 4 5 5 8 5พอดีผมใส่ผิดแล้วก็กดเลื่อนลูกศรกลับแล้วก็เข้าไปใส่ใหม่ครับ 5 4 0 1 0 7 2ครบแล้วครับครบพอเราใส่ครบ ทุกตัวแล้วให้เรากดโอเคเลยครับเนี่ยครับเขาก็จะ input รหัสหัวพิมพ์เข้าไป ต่อไปเราจะทำการ cleaning นะครับ cleaning ในโหมด maintenance ก็ เราเปลี่ยนหัวพิมพ์ใหม่เราจะ clean แบบเต็มเลยครับ 7เลื่อนลูกศรหาเลข7นะครับ 6 แล้วก็เลข4นะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรา ขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วก็กด mono เลยครับ นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการ cleaning คือดูดหมึกจากในแท้งไล่เข้าไป ในสายให้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรา clean เสร็จเดี๋ยวมา test อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตอน clean จะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูผล test กันอีกทีนึงครับผม ตอนนี้ตัวเครื่องก็ทำการ cleaning เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันเลยครับ วิธีการ test ในโหมด maintenance ก็กดเลื่อนลูกศรนะครับ เป็นเลข0แล้วก็ เลข9ครับ ตัวเครื่องก็จะพิมพ์ test ออกมา เรียบร้อยแล้วครับ จะขาดอยู่จุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการ clean อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปลี่ยนหัวพิมพ์ Printer Brother DCP-J100 ในคลิปนี้เราจะสอนเปลี่ยนหัวพิมพ์ แล้วก็มีเปลี่ยนกล่องซับหมึก แล้วก็ ใส่รหัสหัวพิมพ์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหมูหนุ่ยซ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ